พามาชมการ damp ซุ้มล้อนะครับ FordEverest คันนี้ครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าแต่งรถมาเรียบร้อยนะครับ ใส่ล้อมานะครับ สิ่งที่จะตามมาก็คือ เสียงนะครับที่จะรบกวนเข้าไปในห้องโดยสารผ่านซุ้มล้อนี่แหละนะครับ ทำการเลือกออกมานะครับ ก่อนอื่นก็ต้อง recheck ดูนะครับ ความบอบบางจุดไหน บางก็เสริมเข้าไปนะครับ นี่เป็นแผ่น absorb มาจากโรงงานนะครับ เอาไม่อยู่ครับ นี่ฮะทำการ damp เข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เช็คเคาะเข้าไปครับ ลามที่พื้นด้วยนะครับ นี่บริเวณซุ้มล้อจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ทำการ damp เข้าไป จากนั้นครับติดทับด้วยฉนวนกั้นเสียงนะครับ Noise isolator นะครับ บล็อกนะครับ เสียงหรือความร้อนต่างๆที่จะลอดผ่านแผ่น damp ก็จะเจอแผ่นนี้บล็อกไว้นะครับ นี่แผงประตูก็ทำการ damp เข้าไปครับ damp แผงก่อนนะครับ แล้วก็ติดทับด้วยฉนวน หรือว่าแผ่น Sound Absorber นะครับ เพื่อดูดซับเสียงที่จะลอดผ่าน จากสอง layer นั้นนะครับ ก็จะเจอแผ่นนี้ดูดเก็บไว้ครับ นี่ทำให้การ ยับยั้งเสียงนั้นเกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ มาต่อกันที่แผงประตูครับ ก็ จุดนี้ก็ทำการต้อง damp อีกจุดหนึ่งนะครับ นี่ครับแผ่น Absorber มาจากโรงงาน แล้วก็จะมีแผ่นโฟม ปิด ตัวแผงนั้นไว้อยู่ ก็ลอกออกมาก่อนนะครับ เพื่อที่จะ เช็คเสียงแล้วก็ทำความสะอาดคราบแล้วก็ damp เข้าไปชั้นในฮะ มาฟังเสียงจริงๆกันเลยฮะ จากนั้นครับติด แผ่น damp เข้าไปในชั้นในนะครับ เพื่อที่จะเก็บเสียงสั่นเมื่อกี้นี่ฮะ มาเช็คใหม่ครับ ก็จะแน่นขึ้นนะครับ ติดประมาณนี้ครับ เพื่อลดน้ำหนักนะครับ ไม่ให้มันหนักมากจนเกินไป เท่านี้ก็ยับยั้งการสั่นได้แล้วนะครับ เช็คอีกครั้งหนึ่งครับ ต่อมาครับติดทับด้วยฉนวน Noise isolator นะครับ เป็นฉนวนกั้นเสียงนะครับ บล็อกความร้อนนะครับ ที่จะลอดผ่าน ออกมาจากแผ่นแดมนะครับ ก็จะเจอฉนวนนี้บล็อกไว้ครับ นี่ฮะ ต่อมาครับติดทับรูครับ สังเกตได้ว่าผมจะติดทับรู แล้วก็เคาะไปด้วยนะครับ จุดไหนที่อ่อนก็เสริมเข้าไปนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับ ยับยั้งการสั่นกระพือได้นะครับ และเกิดประสิทธิภาพสูงสุดน้ำหนักเบานะครับ ต่อมาครับติดฉนวนหรือว่าติดแผ่น Sound Absorber นะครับ ติดทับแผงประตูนะครับ เพื่อดูดเก็บ เสียงที่จะลอดผ่าน จากสอง layer ที่ผ่านมานะครับ มันจะเจอด่านนี้ดักไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่คือการ damp ที่ เน้นไปที่ประสิทธิภาพสูงสุดเลยนะครับทำให้การขับขี่นั้นลดเสียงกวนได้เงียบลงนะครับ